ออบูดาจาแมโนติปาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวงานประกวดร้องเพลง ที่ในงานประเพณีปีใหม่กินวอบ้านมูเซอร์ตำบลถ้ำลอดอำเภอปะมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับ ตอนแรกผมมาจากบ้านผามอนจะมาส่งเพื่อนที่บ้านนาหลวง ขากลับมาได้ข่าวว่ามีการจัดงานประเพณีกินวอด้วย ผมเลยได้แวะเข้ามาเที่ยวแบบไม่ได้ตั้งใจครับ พอเข้ามาในงานก็เห็นมีการจัดงานประกวดร้องเพลงด้วยเห็นทุกคนสนุกสนานกันมากเลยครับ ผมก็ได้เดินเที่ยวชมในงานตามปกติของผมไม่ได้คิดอะไรมาก พอได้ยินเสียงพิธีกรประกาศว่ายังมีการเปิดรับสมัครนักร้องอยู่ ยังขาดไปอยู่ สอง อันดับเท่านั้นแหละครับ มันเลยได้สะกิดความเป็นศิลปินของผมขึ้นมาทันที ตอนแรกก็ลังเลอยู่พักใหญ่ครับว่าจะไปสมัครดีไหมเพราะเหลืออีก สอง อันดับจาก สิบ อันดับ กลัวว่าจะมีใครมาสมัครก่อนครับ และอีกอย่างก็ไม่รู้ว่าจะไปร้องเพลงอะไรดีครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลยสักอย่าง คิดไปคิดมาสุดท้ายรวบรวมความกล้าไปลงสมัครเลยครับ ทุกคนว่าผมจะร้องเพลงอะไรครับ ลองทายเข้ามาดูนะครับ แต่ตอนนี้ไปฟังเขาร้องเพลงกันก่อนครับ
มันคือสิ่งไหน ที่ทำให้หัวใจ ฉันมีค่าตลอดเวลาคือสิ่งนี้ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจ ของฉันมีความสุขใจได้อย่างนี้
นอทางาหาเรนอทองาทาหะโก เชมมาเยาหะยูลาเว ตีจุยปูนอทาหะยา
Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh k'a maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ.
มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ไหล
ประกวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับร้องเพลงเพราะไหมหมายถึงคนอื่นนะครับว่าร้องเพลงเพราะไหมส่วนผมเพราะอะไรถึงขึ้นไปร้องใช่ไหมครับแอบเสียดายนิดนึงครับไม่มีคลิปผมตอนที่ผมขึ้นไปร้องเพลงให้ทุกคนได้ชมกันเลยครับเพราะผมมาคนเดียวไม่มีใครถ่ายคลิปให้และที่นี่ก็ไม่มีใครรู้จักสักคนเลยครับเพลงที่ผมนำมาร้องในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นของพี่เสกโลโซครับชื่อว่าเพลงใจสั่งมานั่นเองนะครับเพลงนี้เรียกได้ว่าเป็นเพลงประจำตัวของผมเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานไหนๆก็จะหยิบยกเพลงนี้ขึ้นมาร้องอยู่เสมอครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานครับแขกผู้มีเกียรติก็มาเชียร์ลูกหลานในการประกวดขึ้นร้องเพลงครับส่วนผมไม่มีใครมาเชียร์เลยสักคนครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะเราใจสั่งมาครับเดี๋ยวเราไปฟังพิธีกรประกาศรายชื่อหมายเลขอันดับนักร้องขึ้นบนเวทีกันครับ
หมายเลขหก
คุณธนาค่ะ และหมายเลขเจ็ดคุณโทนี่ หมายเลขแปดคุณการสิริ และหมายเลขเก้าคุณสมบัตินะคะ เดี๋ยวเราจะให้โอกาสนะคะให้ทุกท่านนะคะ ได้มอบพวงมาลัยคะแนนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งพวงมาลัยนะคะ สีเขียวมีมูลค่า ยี่สิบ บาทคือ สอง คะแนนนะคะ และสีเหลืองนะคะมีมูลค่า ห้าสิบ บาทจำนวน ห้า คะแนน และสีแดงมูลค่า หนึ่งร้อย บาทจำนวน สิบ คะแนนนะคะ ขอเชิญนักร้องประกวดทุกท่านบนเวทีตอนนี้เลยนะคะ
ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน หมายเลขเก้านายสมบัติจากแกรายงานตัวครับ โอ้โห ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับเมื่อได้ยืนอยู่บนเวทีแบบนี้ และพิธีกรได้ประกาศอันดับและผลรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนผมไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าได้รางวัลอะไรนะครับ ไม่ได้สักอย่างเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าเรามาเอาประสบการณ์มาเอาบรรยากาศมาเอามิตรภาพดีๆกันดีกว่านะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบพวงมาลัยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอยู่ครับ และขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากทุกๆคนที่ส่งมาให้กับนักร้องพเนจรอย่างผมครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนครับ ประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้ว ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากๆ นักร้องพเนจร เจองานที่ไหน โอ้โห สมัครทันที <laughs> งงมากนะฮะ ขึ้นไปร้องเพลงได้ยังไงนะ แต่ก็ สนุกดีครับผม เดี๋ยวผมจะไปเอ่อจะกลับบ้านละนะครับ จะกลับบ้านละ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใจสั่งมา จะตีป่า ลาหู่ย่าผมครับ